ทนายก็อย่ามาพูดถึงเรื่อง ของการ ออกโฉนด ของป้าแตนหรือคุณพอลลี่เนี่ยนะครับ เราเกิดประเด็นดราม่าเนื่องจากทนายฝ่ายตรงข้ามเนี่ย หรือนักกฎหมายฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพยายามมาโจมตีว่าการออกโฉนดเนี่ย ของ คุณพอลลี่กันและกันเอาเป็นการออกที่ไม่ชอบและออกไม่ได้การออกจะต้องไปออก รายปีตามประกาศของ รัฐมนตรีมหาดไทยหรืออะไรเนี่ยซึ่งทนายก็ไม่ได้ฟังรายละเอียดนะครับฟังมาจาก ท่าน บางท่านถ่ายทอดมาอีกทีหนึ่งและทนายก็ได้ ออกคลิปไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อสักครู่หนึ่งซึ่งอัดไว้ก่อนตอนกลางคืน วันนี้นะครับ ทนายอยากจะมาพูด เรื่องคลิปน่าจะเป็น บทสุดท้ายแล้วนะครับบทสุดท้ายแล้วครับถ้าไม่มีอะไร มาบีบคั้นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินมากเกินไป ทนายก็จะปล่อยให้เขาพูด เพราะทนายมั่นใจนะครับว่าเคสเนี้ยเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเนี่ย จะต้องทำตามอำนาจหน้าที่และกฎหมายแน่นอน การมาบีบคั้นหรือการมาให้ข้อมูลที่ มันเขาเรียกว่าข้อมูลเท็จกันแล้วกันนะครับเพื่อให้เกิด ความไฟเฟในหมู่ประชาชนหรือความหลงผิดของประชาชนว่ามันออกไม่ได้ ฝ่ายลุงพลหรือฝ่ายคุณพอลลี่เนี่ยใช้อิทธิพลหรือใช้เส้นแล้วไปออก อันนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่เหลือขอจริงๆนะครับไม่เหลือขอจริงๆทนายก็จะปล่อยให้เขา เพ้อเจ้อไป นะครับแต่ถ้าว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ทนายเห็นเหมาะสมทนายก็จะมาแก้และอธิบายว่าการพูดของฝ่ายนู้นนะมันไม่ถูกครับแต่ของเราเนี่ย ของที่ไปออกโฉนด มันเริ่มต้นที่ถูกต้องแล้วนะครับเริ่มต้นที่ถูกต้องแล้วมันเริ่มนับ หลังจากที่ยื่นสอบสวนแล้วก็มารังวัดสอบเขต แล้วก็ทำรว.9 แล้วก็มีการสอบสวนผู้นำท้องถิ่นแน่นอนนะครับอันนี้แล้วก็มี หน่วยราชการมาชี้ระวังแนวเขต ดังนั้นเนี่ยหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่กรมที่ดินที่เขาจะไปดำเนินการต่อ ในชั้นปฏิบัติงานนะครับและถ้าไม่เกิดมีอุปสรรคอะไรจริงๆเนี่ย ทนายมั่นใจเลยนะครับ บริเวณบ้านของลุงพลป้าแตนรวมทั้งบริเวณองค์ปู่เนี่ย จะได้ออกเป็นโฉนดแน่นอน แต่ไอ้เรื่องการออกโฉนดเนี่ย ทนายก็ยังไม่เครียด แล้วก็ไม่อยากที่จะ คิดอะไรมาก แต่ทนายขอให้ อะไรว่า พูดถึงสิ่งที่ทนายอยากจะพูดและเรื่องเนี้ย ทนายจะต้องพูดถึงลุงพลโดยตรงแล้วก็ต้องการให้ลุงพลเนี่ยนะครับไปศึกษาให้ดี นะครับ แล้วนำไปใช้ ต้องนำไปใช้เลยนะครับต้องนำไปใช้ ถ้าสงสัยข้องใจยังไงนะครับหรือไม่เข้าใจยังไงเนี่ยนะครับหาทางเชื่อมมาที่ทนายก็ได้ เพราะก่อนหน้านั้นนะครับ3 ปีนะครับอย่างที่ทนายพูดเนี่ย ทนายวางตัวเป็นกลาง แต่ยืนอยู่ข้างลุงพลในเรื่องของความถูกต้อง ทนายไม่เคยเข้าไปเป็น FC ไม่เคยเข้าไปติดตามลุงพลเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาโจมตีว่าทนายเป็น FC ของลุงพลก็เลยเข้าข้างลุงพล เนี่ยนะเข้าใจเหตุผลไหมที่ทนายไม่ ไปดู นะครับ ไปดูแล้วไปติดตามคลิปของลุงพลไปกดไลค์กดแชร์หรืออะไรเนี่ยแสดง เพื่อแสดง ความสัมพันธ์กันเนี่ยทนายไม่ทำเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า ทนายเป็น FC ของลุงพล เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องช่วยกันแต่ทนายไม่ทำ แต่ทนายจะทำในเรื่อง ของความถูกต้อง ก็คือก็ทนายอยู่ตรงกลาง มันแบ่งสองฝั่ง ทนายก็ไม่ได้เป็นฝ่ายนู้นทนายก็ไม่ได้เป็นฝ่ายนี้ นะครับแต่ เมื่อเห็นว่าลุงพลเนี่ยโดนกระทำมากทนายก็ออกมาช่วย ในเรื่องของข้อกฎหมายจากเดิมในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับแรกๆเลยเป็นการติดตามในเรื่องข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นก่อน แต่ก็เกิดเหตุแล้วเนี่ยครับก็มาพูดถึงข้อเท็จจริงว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะมาพูดมันไม่ถูกต้องนั่นก็คือเรื่องมาจากข้อเท็จจริงก่อนต่อมาก็หลังจากถูกฟ้องแล้วทนายก็เข้ามายืนยันว่าหลักกฎหมายเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะครับ แล้วทุกวันนี้ทนายก็มั่นใจว่าเมื่อเข้ากระบวนการยุติธรรมแล้วในความยุติธรรมเนี่ย จะมาสู่ลุงพลแน่นอนนี่สิ่งที่ทุกท่านก็เห็นมาตลอด ดังนั้นทนายจึงไม่พยายามเข้าไป มีสัมพันธไมตรีกับลุงพลป้าแตนแต่ทนายจะพูดถึงป้าแตนบางครั้งจะพูดถึงป้าแตน มากพอๆกับลุงพลเลยทั้งๆที่บทบาทของป้าแตนก็ไม่ได้มีมากมายอะไร เพราะทนายมองว่าป้าแตนนี่เป็นเช้าทางหลังเช้าเท้า ช้างเท้าหลัง ซึ่งเราจะต้อง ไปกับช้างเท้าหน้าให้ได้ก็คือต้องไปกับลุงพลกับป้าแตนไปด้วยกันให้ได้ฉะนั้นทุกวันนี้ทุกคนก็เห็นอยู่ว่า ลุงพลกับป้าแตนนี่เป็นหนึ่งเดียวกัน นะครับเป็นหนึ่งเดียวกันอันนี้ก็คือมันจะต้องรวมกันสู้เพราะว่าเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันแตกกันภายในแล้วนะครับมันสู้เขาไม่ได้แต่เมื่อภายในเราจับมือกันได้แล้วนะครับศัตรูภายนอกเนี่ยเราสู้ได้ นะครับแล้ววันนี้สิ่งที่ทนายพูดมาหลายๆครั้งเนี่ยก็ โดยเฉพาะเรื่องของการออกโฉนดนะครับ ทนายก็ไปเจอของคุณเสนนึงไงเนี่ยคุณเสนศรีนครินทร์แล้วก็มีหลายท่านที่ไม่ติดตามทนายแล้วก็ส่งข้อความมาหาทนายว่าที่ทนายพูด เรื่องการออกโฉนดเนี่ยว่า เมื่อวันที่3เนี่ย 3 กุมภานี้นะครับปรากฏว่าป้าแตนเนี่ยได้ไปไลฟ์สด แล้วก็บอกว่าทนายเนี่ย พูดเหมือนกับคนในพื้นที่เหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์เลยถูกต้อง เลยนะครับถูกต้องหรือเกือบทั้งหมดหรือทั้งหมดเลยเนี่ยแต่ทนายก็ไม่ไปดูของป้าแตนนะครับ เพราะก็ยังไม่อยากที่ว่า เดี๋ยวเราจะกลายเป็นว่า กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไร connection ส่วนตัวความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่เอาแต่ถ้าว่าใครเล่าให้ทนายฟังทนายจับประเด็นแค่นั้นเองทนายก็ต้องขอบคุณป้าแตนนะครับที่ให้เกียรติทนายมาดูคลิปของทนายแล้วก็มาพูด ชื่นชมทนายกันแล้วกัน ชื่นชมทนายกันแล้วกันนะครับ ซึ่งทนายเห็นมา 2-3 วันแล้วนะครับในคอมเมนต์ที่เสนอมาถึงทนาย เขียนมาในของทนายแล้วก็ มาเจอของท่านเสนอีกทนายก็เลยมั่นใจว่า ป้าแตนได้มีการไลฟ์สด นะครับแล้วก็ พูดว่าสิ่งที่ทนายพูดเป็นเรื่องจริง ดังนั้นนะครับถ้า ลุงพลกับป้าแตนนะครับ ยังไงทนายเชื่อว่าเขาต้องดูคลิปนี้ แล้วก็เห็นเจตนาของทนายมา ตลอดเวลาเกือบจะ3 ปีแล้วนะครับ3 ปี ใครจะไปพูดอะไรให้ร้ายทนายปั่นหัวทนายให้ลุงพลป้าแตนฟังตอนเนี้ย ทนายมั่นใจแล้วว่า ลุงพลป้าแตนไม่เชื่อพวกนี้แหละ แต่เมื่อปี2 ปีที่แล้วอาจจะเชื่อเพราะทนายยังไม่มีผลงานที่ชัดเจนในการช่วยลุงพลป้าแตนแต่ในเวลาเนี้ยชัดเจนแล้วว่าทนายเนี่ย ไม่เคยแปรเปลี่ยนแล้วก็ยืนอยู่ฝั่งลุงพลป้าแตนแล้วแถมออกมาช่วยมากขึ้นมากขึ้นอีก นะครับตอนนี้เหมือนกับเป็นปากเสียงแทนเลยนะครับและเป็นปากเสียงที่มีพลังด้วยเพราะทนายเนี่ยไม่ใช่สายฟาดแต่สายวิชาการสายกฎหมาย ดังนั้นนะครับสรุปคลิปนี้เลยนะครับว่า สิ่งที่ลุงพล สิ่งที่คุณพอลลี่กำลังไปออกโฉนดนี่นะครับ ขอให้ ลุงพลปรึกษากับทนายของลุงพลที่ดูแลคดีนะครับ บอกว่าจะ เอารายละเอียดในการดำเนินเรื่องออกโฉนดถ้ามันออกทันภายใน 2-3 เดือนนี้นะครับศาลยังไม่ตัดสิน รีบเอา โฉนดที่ได้ รีบเอาโฉนดที่ได้นะครับ ไปยื่นต่อศาล จังหวัดสกลนคร หรือไม่งั้นก็วิ่งไปที่ศาลอุทธรภาคเลยก็ได้ครับ ปกติยื่นได้ที่ใดที่หนึ่ง แล้วเขียนรายละเอียด บรรยายข้อเท็จจริงให้ศาลเห็นว่า ความจริงแล้วเนี่ยที่ดินแปลงเนี่ยมันมีสค1เพียงแต่ว่ามันผิดพลาดซึ่ง ลุงพลเองไม่รู้มันเกิดจากความผิดพลาด มันทำให้การพิสูจน์เนี่ยมันแปรเปลี่ยนไป ถ้าตอนนั้นเนี่ยศาลเห็นว่ามันมีสค1นะครับแล้วมันกำลังดำเนินเรื่องออกโฉนดอยู่ ยังไงลุงพลก็ไม่โดนอย่างนี้แน่นอน อธิบายให้ศาลทราบแต่ต้องทำนะครับต้องทำนี่เป็นประโยชน์สูงสุด นะครับอย่าใครจะบอกว่า อย่าไปทำเลยอย่ายงไม่อย่านะครับทนายขอร้องท่านลุงพลต้องดูเจตนาของทนาย ที่ให้กับลุงพลกับป้าแตนมานาน ต้องดูตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น เบสิกเลยนะครับถ้าอะไรที่เป็นคุณกับเราเนี่ยนะ เราในชั้นศาลชั้นต้นเราพลาดไปแล้วถ้าในศาลอุทธรณ์เรายังพอมีโอกาส นะครับศาลจะฟังไม่ฟังไม่เป็นไรบางคนก็บอกว่าไปยื่นตอนนี้ ศาลไม่รับฟังแล้วเพราะมันไม่ได้สืบไม่ได้อะไรไม่เป็นไร ศาลจะฟังไม่ฟังไม่เป็นไรแต่ต้องยื่นนะครับและอธิบายเขียนข้อเท็จจริงเข้าไปส่วนวิธีการเขียนนะปรึกษาทนาย ที่ดูแลเรื่องนี้หรือกลุ่มของทนายอุทัยทนายนพทนายนงก็ได้ แค่นี้เขียนแค่นี้มันไม่ได้เรื่องยากนะครับ แต่เขียนไม่ได้ทนายเขียนให้ฟรี นะครับแต่ทนายมั่นใจเลยนะครับว่า อย่างน้อยที่สุดศาลได้เห็นข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ศาลชั้นต้นตัดสินแล้วศาลอุทธรณ์ก็ต้องมีเหตุแล้วครับนั่นไหมโอ้ มองแล้วว่า สุดท้ายแล้ว ที่ตรงนี้มันก็คือที่ที่มีกรรมสิทธิ์ก็คือโฉนด แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้พิสูจน์ จะไปโทษจำเลยเหรอ จำเลยลุงพลเขาไม่เห็นนักกฎหมายเนี่ยไปโทษใครโทษความผิดพลาดของคนที่รับทำคดีเหรออ่ะก็มันผ่านมาแล้วแต่ว่าความจริงมันปรากฏตอนเนี้ย นะครับ มันก็ต้องเห็นใจเขาอะ และไอ้เรื่องที่แมวดิ้นตายอ่ะ200 ตารางวาเนี่ย นะครับ มันจะเอา ถึงติดคุกติดตารางมันไม่ใช่10-20 ไร่ มันไม่ใช่ ตายายไปเก็บเห็ด ซึ่งมันไป มีขบวนการไปตัดป่าเป็น10 ไร่ นะครับ ดังนั้นนี่นะครับ ต้องทำเลยนะครับลุงพลต้องทำเพื่อตนเองเลยนะครับเพื่อตนเองถ้ายื่นเข้าไปนะครับเขียนข้อเท็จจริงให้ชัดเจน นะครับถ้าออกโฉนดทันนะครับก็รีบถ้าออกไม่ทันภายใน2 เดือนหรือ3 เดือนเนี่ย เพราะศาลอุทธรณ์เนี่ยทนายไม่รู้ว่าภาคนั้นเนี่ยกี่เดือนจะตัดสินแต่ปกติไม่นานนะครับไม่นาน น่าไม่เกินปีนี้ได้ตัดสินคดี บุกรุกป่าของลุงพลแน่นอน แต่ถ้าว่าในช่วงนี้ หลังจากที่รังวัดไปแล้วเนี่ย นะครับไปขอถ่ายกับเจ้าหน้าที่ก่อนก็ได้ เอาเท่าที่มีก่อนยื่นไปก่อน ยื่นไปก่อน ยื่นไปเลยครับว่าศาลที่เคารพครับเนี่ยมันมีข้อจริงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีหลักฐานเนี่ยไปยื่นออกขอ ออกโฉนดแล้วเจ้าหน้าที่มารังวัดแล้วอยู่ระหว่างการพิสูจน์ นะครับตรวจสอบ ซึ่งขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง ดังนั้นก็ให้ศาลได้รับทราบ นะครับเพื่อประโยชน์ในการที่จะพิจารณาในเรื่องของ การลงโทษ ยื่นไว้ก่อนเลยครับแล้วถ้าเกิดภายใน 2-3 เดือนโฉนดออกมาก่อนศาลตัดสิน ก็เอาโฉนดไปยื่นอีกทีหนึ่ง แต่ยังไงตอนนี้ต้องรีบเลยนะครับไปขอคัดถ่ายจากเจ้าหน้าที่ที่ดินปรึกษาเขาเลยขอคัดถ่าย บอกว่าเราเอาจะไปยื่นที่ศาลเอาเท่าที่มี เอาเท่าที่มีเลยนะครับ ในนั้นจะมีทั้ง วันที่ไปยื่นที่ทุ่งคุณพอลลี่ไปยื่นแล้วคุณพอลลี่ก็ต้องให้การในนั้น นะครับให้การแน่นอนแล้วก็วันที่มารังวัดแล้ววันที่ผู้นำท้องถิ่นเนี่ย ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่3เนี่ยก็ต้องมีคำให้การแล้ว รวมทั้งคำให้การของป้าแตนในการชี้แนวเขตศาลก็จะได้เห็นว่าอ๋อป้าแตนเนี่ยเขาครอบครองตรงนี้จริงไงเขาเป็นคนชี้ใช่ไหมชี้ฉันครอบครองอยู่ตรงไหนตรงไหนแนวเขต กำนันผู้ใหญ่บ้านก็บอกเนี่ยใช่ใช่คุณพอลลี่เขาตระกูลเขาอะไรก็บรรยายมาซึ่งทนายไม่รู้เขาที่จริง นะส่วนคุณพอลลี่ก็ต้องไปบรรยายความเป็นมาของสค.1อันนี้ ดังนั้นทั้งหมดต้องรีบขอคัดถ่ายแล้วไปยื่นศาลต้องทำนะครับต้องทำนะครับเชื่อทนายนะครับ เชื่อทนายแล้วปรึกษาทนาย สำนักงานที่อะไรนะฮะ <coughs> ที่ทำคดีชมพู่อ่ะแล้วก็ลองปรึกษากับ ทนาย เต่าไทยกับทีมงานดูโอเคครับด้วยความหวังดีจะนะบังคับเลยนะครับขอร้องเลยนะครับอันนี้ ต้องทำเร็วที่สุด แล้วก็จะผ่านอุปสรรคได้ ทุกๆอย่างดวงมันกำลังเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวทนายจะถอดดวงให้เลยก็ได้ เพราะดูจากพฤติกรรม ทุกอย่างที่ไปไหว้องค์พระธาตุเนี่ย วันนั้นมันสอดหลายๆอย่างที่ดีมาซึ่งทนายก็มองอยู่โอ้อะไรมันดีเข้ามาหมดเลย แล้วความคิดของทนายก็ผุดขึ้นมาในวันที่ ลุงพลกำลังทำพิธีนะครับ รู้สึกวันที่4เมื่อวานนี้ว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้อย่างนี้เราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ผุดในเวลาที่ลุงพลกำลังทำพิธี รู้สึกจะถวายผ้าองค์พระธาตุ มันมีเหตุมาช่วยครับลุงพลครับ โอเคครับ